เดี๋ยวผมเมื่อสั่ง
ขอบคุณค่ะ จ้า แมนบอ ป้าดแฟนคลับจริงค่ะ เอานั่น มาผู้เดียวกันยังถามหาอีกผู้หนึ่งอยู่เนาะ
เออ
อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋อ
โอ้โห
โอ้สื่อเมาเมาบอก
เหมาได้เหมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เหมา ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะก็ แอนอรดีค่ะวันนี้นะคะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานมงคลสมรสนะคะของใคร
คุณพรแล้วก็คุณดี
คุณพรแล้วก็คุณดี
คุณครู
คุณครู
เหมือนกันเลย
คุณครูเหมือนพี่เหรอ
แม่ เพิ่นครูอีหลีเลย
โอ้
พี่ก็ครูจริงๆ
วันนี้เจ้าสาวสวยมากๆได้มีโอกาสคุยกันเนาะทางด้านไลน์ได้ด้วยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสกับแอนได้มามอบความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ก็เป็นได้ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ดีแต่เล่าก่อน
ถ่ายได้เหรอคะ
ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะได้ถอดชุดแล้ว
อ๋อจะเป็นเตรียมมาเต้นแล้วใช่ไหมโอเคเชิญค่ะ
จะได้แดนได้เต็มที่
เพราะว่า
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้
อันนี้เป็นเพลงช้าเพลงเดียวที่แอนจะร้องแล้วนะคะ
ใช่ฮะ
ต่อไปก็คือสนุกแล้ว
ได้ข่าวว่าคุณแม่ทางนั้นเจ้าสาวเป็นแฟนคลับของแอนอรดีด้วย
ใช่ไหมคะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้หนูก็มาในฐานะเพื่อนเจ้าสาวก็แล้วกันนะคะ ค่ะตรงกลางเลยเหรอคะ
ให้เจ้าบ่าวอยู่ตรงกลางจะสวยมากเลยนะนี่ ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับเดี๋ยวเสียงจะเข้ากล้องนะฮะ พี่โต๊ะด้านโน้นเงียบก่อนนะครับเสียงจะเข้ากล้องนะฮะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่ได้ไหม คุณแม่ด้วยคุณแม่ด้วยเพราะว่าคุณแม่เป็นแฟนคลับน้องแอนเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่ขึ้นถ่ายรูปกับน้องแอนด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นะ
อ๋อ
นี่แหละเราได้มาเพราะว่าคุณแม่เลยนะนี่
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่แหละ
ขอบคุณค่ะอีแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่แหละคนจ่ายตังค์พวกเรา
เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวมาอ๋อนี่ก็แฟนคลับนี่ถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะทางญาติผู้ใหญ่ของคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้สนุกกันยาวๆนะคะ
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi CH ค่ะ